ตรงต้น
ทุกคนน้องแสงหมอรู้สึกได้ว่าท่านอยู่แถวนี้ใช่ไหม
รู้สึกตอนนี้เหมือนจะเจอท่านเลย
ใช่ไหม มาพี่ว่าตรงนี้ มันจะได้ยินเสียง อะไรสักอย่างเหมือนลมพัดแล้วก็ให้เราไปทางเนี้ยพี่รู้สึกได้นะ ไป
ไปทำไม
ทางนี้ครับ ข้างล่างเป็นหน้าผานี่น้องแสงเดือน เฮ้ย น้องแสงเดือน มันใช่ไหมนะ หลังกอไผ่อะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกคน เฮ้ยทำไมทั้ง
ท่านจะชอบมานั่งที่นี่
มันเย็นมากนะทุกคน
ใช่บรรยากาศดีมากเลย
ฟังไว้ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ที่ข้าได้บอกเจ้าไปนะ
สวัสดีครับพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็พี่แฝด V2 อยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็อยู่ในป่านะแล้วก็เป็นจุดที่วันนี้วันดีมากๆแล้วก็ตั้งใจมาไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมเดินทางมากับ สุดที่รักก็ว่าได้ทุกคนนะเป็น น้องแสงเดือนที่ตอนนี้กำลังเดินอยู่ข้างๆผม เดี๋ยวให้ดูหน้าเดี๋ยวขอเจรจาขอคุยก่อนนะ ซึ่ง น้องแสงเดือนตั้งใจพาผมอะ มาหาพ่อแก่นะหรือว่า ท่านพ่อที่น้องแสงเดือนนับถือเป็นพ่อซึ่งเขารับน้องแสงเดือนเป็นลูกนะเป็นแบบลูกศิษย์ประมาณนี้นะทุกคนนะตอนนี้น้องแสงเดือนก็มาละทุกคนน้องแสงเดือนมา ก็ วันนี้บอกว่าจะพาพี่ไปไหนนะ
จะพาไปหาพ่อแก่ไปรับตะกรุดกับสีผึ้งที่พี่ FC อยากบูชา
อ่า ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเจอพ่อแก่มาก่อนเจอในคลิปน้องนะก็วันนี้ถือว่าดีใจที่น้องแบบอยากพาผมมาด้วยแล้วก็
นะคะ ใช่ ก็คือพ่อแก่เนี่ยรับหนูเป็นลูกสาว ก็คือวันนั้นหนูไปใช่ลูกศิษย์อะไรเงี้ยแล้ววันนั้นท่านเจิมหน้าผากให้
อารมณ์ลูกศิษย์อย่างนี้ป่ะ เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
รู้สึกดีแล้วสีผึ้งเขาแบบกลิ่นหอมอ่ะหอมธรรมชาติอ่ะ
หอมธรรมชาติ
ใช่หอมจริงๆก็แล้วก็มีตะกรุดมาหนึ่งนะคะใครที่สนใจเนี่ยเราก็แบ่งบูชาเป็นชุดนะคะชุดละ699แต่ถ้าซื้อแยกเนี่ยมันจะแพงกว่าแนะนำให้ซื้อเป็นชุดดีกว่า
ใช่ อ่ะ ถูกต้องซึ่งอยากจะบอกว่าเราไม่ได้ง่ายๆก่อนขึ้นมานั้นเนี่ยทุกคนดูป่า
สวยมาก
แล้วก็ขึ้นมาบนภูเขาบนยอดเขาซึ่งชั้นอยู่ที่แบบดีมากๆอุดมสมบูรณ์แล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาติล้อมรอบแล้วก็อย่างที่บอกครับ ใครที่เอาของบูชา เราต้องทำในทางที่ถูกนะไม่ใช่เอาบูชาแล้วไปทำในทางที่ผิดของก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ขลังนะทุกคนนะ
เราต้องเป็นคนมีศีลธรรม
ทำในทางที่ถูก ใช่ไม่ใช่ว่าเอาไปเอาสีผึ้งไปป้ายคนนู้นคนนี้เพื่อให้คนอื่นหลงไม่ใช่ทุกคนนะหรือเอาไปพูดเจรจาคนนี้คนนี้หลงเราบังคับให้เขาหลงเราไม่ใช่ทุกคนนะเราเน้นการค้าการขายเจรจานะทุกคนนะเสน่หาเรื่องการพูดกันจ้าค้าขายร่ำรวยมั่งคั่งนะทุกคนนะแล้วก็ตะกรุดป้องกันภัยนะไม่ให้ไปท้าทายไม่ให้ไปลองของไม่ใช่ทุกคนนะโอเคไปกันต่อทุกคนนะต้องเดินทางไกลก็วันนี้จะเจอพ่อแก่หรือไม่น้องแสงเดือนไม่สามารถการันตีได้แต่เราจะพยายามเดินทางไปให้ถึงให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้เราได้เจอพ่อแก่แล้วก็ได้ของมาให้พี่ FC นะทุกคนนะไป น้องแสงเดือน ทางมันอีกไกลไหมเนี่ย พี่ว่ามันทางก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันเนี่ยแต่พี่ชอบนะทางเนี้ยรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดีเนาะ
ใช่
มีพวกหินพวกไผ่
โอ้
ว้าว
ลมแบบ มันพัดตลอดเวลา
ซึ่งน้องเดือนก็ไม่ได้มาตัวเปล่าผมว่าไม่ตัวเปล่าแล้วเรามีของมาถวายให้ท่านด้วย ซึ่งเป็นของอะไรนั้นเราไม่ออกมาโชว์เราคือจะทำดีอะไม่ต้องมีคำพูดคำจาเยอะนะ แค่บอกให้รู้ว่ามีของมาแค่นั้นแหละแล้วก็ไปให้ท่านเลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราสองคนเดินทางกันต่อทุกคนนะเส้นทางอีกยาวไกลพี่ต้องเดินเท้าไปเรื่อย
ใช่
ว้าว ตอนนี้ทางต้องหาทางที่ปลอดภัยที่สุดทุกคน ท่านอยู่แบบสงบมากนะท่านเดือนนะ
อืม
ไม่มีใครมาวุ่นวายกับท่านเลย
คือไม่รู้ว่าจะมีใคร โชคดีหรือเปล่า ที่ได้อยู่ใกล้ตัวท่าน
แถวนี้เป็นหน้าผาเยอะนะท่านเดือนเนาะ หน้าผาหินเยอะมากนะท่านเดือน
ไม่รู้ อืม
ทางไหน ไปผิดทางพี่ ใครเรียกใครอะ เมื่อกี้เราก็พยายามอยู่ฟังเสียงทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเสียง มาจากทางไหนแล้วก็เงียบไปแล้ว เสียงเหมือนคนตะโกนเรียกอะไรสักอย่าง อยากเจอเห็ดสักหมู่ทุกคนเพราะพื้นที่ยังเห็ดน่าขึ้นมากพี่ ถือว่าเป็นโอกาสที่เราเดินทางไปแล้วก็ให้เห็ดไปแล้วกัน ทุกคนเจออะไรบ้างไหม <laughs> เจอเห็ดตรงไหมข้างล่างมันเป็นร่องน้ำไหมพี่เจอปะ ข้างล่างเป็นร่องน้ำนะ ทางเดือน อยู่ไหน อ๋อ แถวนี้หินเยอะมากคนเป็นหน้าผาหินนะ ก็สวยมากด้วย นี่เป็นร่องน้ำเวลาฝนตกหนักน้ำมันไหลลงไป มันจะไม่มีเห็ดจริงๆหรอที่สวยอย่างนี้ทุกคน มีเห็ดไปฝากท่าน พ่อแก่ดีมากๆทุกคน นี่เห็ดอะไรอะ ขาวจั๊วเลยทุกคน น้องแสงเดือนอยู่ไหน เอาละทุกคน เดี๋ยวหาดูเห็ดน้องแสงเดือนไปไหนเนี่ย น้องแสงเดือน อยู่ไหน หลงมาทีนี้ ผมไม่เคยมาทางนี้ เดินดูเห็ดจนเพลินทุกคน ได้ยินเสียงนกร้องไหม น้องแสงเดือนอยู่ไหน น้องแสงเดือนไปไหนเนี่ย เอ้า ตกใจไหม
เรานั่งสมาธิเราต้องนั่งสมาธินะ
มันเป็นจิตอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ท่านจะได้รับรู้ว่าเรามาหาท่าน
ที่นี่สวยมากเลยมีน้ำตกไหลมาดูดิ
มีน้ำตกด้วยเหรอ
ใช่ ก็คือเดินตามตรงนี้ขึ้นไปอ่ะน้องแสงเดือน คนจะไหมที่สวยมาก ท่านอยู่ในระดับที่ดีมากๆทุกคน ธรรมชาติ เป็นหน้าผาชั้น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 สเต็ปเลยทุกคนเจอปะ
เจอไหมเจอเห็ดปะ
ยัง วิ หินสวยมากเยอะนะดิ ออกมาสีชมพู
ระวังเจอหยกนะ
คนดิ เหมือนมีสีชมพูผสมด้วยอ่ะ
หยกพม่าหรือเปล่า
แข็งด้วย อุ้ยแข็งมากเลย
แถวเนี้ยจะเป็นแหล่ง
แลนะ
พวกแร่อะไรแบบเนี้ย
ตอนนั้นนั่งสมาธิมาบำเพ็ญให้จิตนิ่งหน่อย
โอเค
คิดว่าไง
เรานั่งสมาธิกันก่อนก็ได้แล้วค่อยเดินทางต่อ
อุ้ยแข็งมากเลยทุกคน
มันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้มันมีสีข้างในดิ มันสีออกชมพูชมพูข้างในอะ
เออพลอยชมพูหรือเปล่า
ดาราเหรอที่นักร้องเหรอ
<laughs> ไม่อาจจะเป็นแบบว่าแหล่งแร่ก็ได้นะ
โอ้ยแข็งมากเลย
เห็นชาวบ้านไปหาเห็ดใช่ไหม
อ่า
แถวบ้านน่ะเขาไปเจอคล้ายๆกับหินแล้วก็มีความออกชมพูชมพูข้างในอ่ะ
ไม่แน่นะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อาจเป็นพวกแร่อย่างหนึ่งที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้มันสวยหรือเปล่า
โอ้ยลมแรงมาก
ตกใจหมดเลย เรียกว่าป่าเต็งรังทุกคนนะ ถ้าเจอเห็ดก็ถือว่า เป็นเห็ดที่สวยเลยอะ แต่ว่าเห็ดจะขึ้นได้ต้องแบบสภาพอากาศที่แบบเหมาะสมเนาะ
หินชิ้นนี้คือมันมีความแบบ วิ้งวิ้งอ่ะ
โอ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ย น้องสาวข้างในมีช่องเหรอ ใช่ไหม
เฮ้ยมันแย่มาดู
อะไร อะไรเยอะ
มาดูนี่
อ๋อพี่เคยเจอได้งั้นนะเจอบ่อย
ไม่ทำไมมันมีความวิ้งวิ้งอ่ะ
ใช่ เป็นที่ชนิดหนึ่งที่มันขึ้นมาที่อารมณ์เหมือนหินงอกหินงอกหินย้อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ดูดิมันมีแบบว่าเนี่ยบางจุดบางจุดมันจะมี
อ๋อธรรมชาติของมัน
หรอ
อืม แต่อยู่ข้างบนแล้วได้กินขี้ข้างคาวไม่รู้ตรงนั้นมีข้างถ้ำค้างคาวหรือเปล่านะน้องแข่งเดือน ได้กลิ่นไหม กลิ่นของขี้ค้างคาว ลอยมา ชัดเจนมากๆเออเป็นถ้ำบ่อน้องแสงเดือน ทุกคนเจอไหม เหมือนเป็นช่องสำหรับให้พวกค้างคาวอยู่ได้ เจอนั่นไหม อาจจะใช่ทุกคนนะ เรามานั่งสมาธิกันก่อนไหมอะ
สมาธิกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เริ่มเพลียละ จะได้แบบท่านจะได้รับรู้แล้วก็เราจะได้ เจอท่านไวๆเราจะได้รีบกลับ
โอเค
เราจะได้นำของไปถวายท่านแล้วก็นำสิ่งที่ พี่ FC อยากบูชากลับไป
มานั่งสมาธิกันก่อน
เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกันก่อนเนาะ
มานั่งสมาธิกันทุกคน มาทุกคนอยากเจอท่านต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เจอท่านทุกคน หัวโทรศัพท์ผมจะไม่ล้มนะทุกคน อย่างนี้เนาะ ทางไหนทางนี้ป่ะ
มันจะหมดแล้ว
นี่ได้ไหมที่ปัดที่ไปให้เนี้ย
อืม เจ็ดหนึ่งสอง อืมห้าแล้ว
ทำยัง คน นั่งได้พักหนึ่งก็รู้สึกว่า
ท่านน่าจะได้รับรู้แล้วแหละว่าเรามาแล้ว
ผมรู้สึกว่าผมจิตใจนิ่งขึ้นเยอะเลยคนนะไม่ฟุ้งซ่านเหมือนตอนแรกตอนแรกคืออยากจะ วุ่นวายหาแต่เหตุตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปหาท่านให้ถึงไวที่สุด ก็ไม่รู้ว่าท่านอาจจะอยู่ใกล้ๆเราแค่นี้เราอาจจะ ไม่เจอท่านแค่นั้นเอง ไปเดินทางกันต่อไหม ไหวไหม
ไป ไป
ไหวใช่ปะไปทุกคน เดินทางกันต่อทุกคนเพื่อไปหาท่าน พ่อแก่ก็รับของจากท่านไปส่งให้ FC กันทุกคน เราไปทางไหนต่อทางเดินตรงลงไปนี่เหรอ
อืมเดินตรงก็ได้ เดินทางนี้ก็ได้เดินที่มันง่ายๆหน่อย
ไปทุกคนเดินทางกันต่อครับผมฝาก PFC เป็นกำลังใจทีนะครับผม
ตรงต้นไม้
ทุกคนน้องแตงโมรู้สึกได้ว่าท่านอยู่แถวนี้ใช่ไหม
รู้สึกตรงเนี้ยเหมือนจะเจอท่านเลย
ใช่ไหม มาพี่ว่าตรงนี้ มันจะได้ยินเสียง อะไรสักอย่างเหมือนลมพัดแล้วก็ให้เราไปทางเนี้ยพี่รู้สึกได้นะ ไป
ไปทางไหน
ทางนี้ครับ ข้างล่างเป็นหน้าผานี่น้องแสงเดือน
อืม
เฮ้ย น้องแสงเดือน มันใช่ไหมเนี่ย หลังกอไผ่อะ
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกคน เฮ้ยทำไมทั้ง
นี่ท่านจะชอบมานั่งที่นี่
มันเย็นมากนะทุกคน
ใช่บรรยากาศดีมากแล้วก็มีเสียงแบบนี้นะ
ไปดูกันทุกคน
ไปหาท่านกัน
ทุกคนน้องแสงเดือนแล้วเหมือนเราจะเจอแต่ว่าลงข้างไหนน้องแสงเดือน
ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ลงมาทาง
มาทำอะไรกัน
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่เห็นนะ
ท่านเห็นแล้วทุกคนท่าน ผมเจอพ่อแก่ทุกคนนะ
นี่ธุระอะไรเออ
ท่านทักเขาสองคนแล้วไปลองไปเอาทางลงไปก่อน ลองลื่นลองลื่นนี่เราพกของมาเพื่อถวายท่านทุกคน
มา
สวัสดีค่ะท่าน
ท่านสวัสดีครับพ่อแก่
อืม
โอ้เดินมาไกลมากกว่าเจอ
อืม
ทุกคน ท่านครับ ด้านล่างมีเสียงมันเป็นน้ำตกครับท่าน
ไอ้น้ำตก
เอาพี่ไป
ที่ลมเย็นมากเลย
เอามานั่งนี่ก่อน
ไปนั่งคุยกับท่านก่อนก็ได้
เฮ้ยทุกคนนี่
เอามานั่งไกลๆข้านี่
ต้นไทรนี่ทุกคนท่านครับอันนี้ต้นไทรครับท่าน
ข้าอยู่ที่นี่ต้นไทรยักษ์
พี่
วันนี้หนูตั้งใจนำของมาถวายท่านค่ะ แล้วก็มารับของบูชาสีผึ้งกับ ตะกรุดไปให้พี่ๆ FC ค่ะ
ข้ารู้แล้วว่าพวกเจ้าสองคน
ท่านลงมา
ต้องการของไปบูชา
ท่านสัมผัสได้
แต่ก่อนที่พวกเจ้าจะเอาไปบูชานี้ ข้าอยากให้พวกเจ้า ทำสมาธิก่อน ถึง
อ๋อ
ได้ค่ะท่าน
จะรับของไปได้
ครับท่านได้ครับคุณท่าน
อยู่ตรงข้างหน้าข้า
ได้ครับคุณพ่อแก่ได้ครับ
ใช่ว่าจะได้ไปง่ายๆต้องบำเพ็ญสุกุศล อุทิศตนให้ดี
คนนี้ พี่ได้ยินเสียงน้ำไหม
ก็จะได้สิ่งนี้ตอบแทนไป
น้ำเสียงดังมาก ทุกคนแมลงเข้าปากผมโทษทีครับ
มัวชักช้าอยู่ทำไม
ครับท่าน
ออกมาทำสมาธิ
เข้าไปหาท่านกัน
ท่านขออนุญาตนะครับท่านขออนุญาตนะครับ ผมไม่สั่งจากท่านหน่อยนะ ท่านเดินจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะที่อยู่ตรงนี้นะ
ได้ได้
ท่านเราได้สมาธิ
นั่งสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐาน ก่อนที่พวกเจ้าจะนำไปบูชา
ขอถวายท่านก่อนนะ
ทำให้มันเกิดผลประโยชน์
ท่านว่าผมขอถวายท่านก่อนนะครับท่าน
เจริญเจริญ
ขอเสียงก่อน
ที่ข้าบอกไป ว่าพวกเจ้าจะเอาไปบูชาก็ต้องตั้งจิตอธิษฐาน ให้มันเกิดผลประโยชน์ไม่ให้มันไปเสื่อมเสีย เข้าใจใช่ไหมที่ข้าพูดออกไป มาแล้ว อยู่ไหน
รู้สึกดีมากครับท่านรู้สึกว่าโล่งรู้สึกว่า
อืม
มาใกล้ๆข้า
สงบ
ใช่
เจ้าก็มาใกล้ๆข้า
อืมเดี๋ยวลองให้พี่แฝดไปรับแทนนะคะ
ยื่นมือมา รับไว้ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ที่ข้าได้บอกเจ้าไปนะ เจริญเจริญเจริญ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่าน
ขอบคุณท่านมากครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเราจะเอาของมาให้ท่านเองเนาะแล้วก็เป็นไงถ้าพี่คนไหนที่บูชาแล้วก็อยากจะ
โอ้ลมดีมาก ใช่
ขอแบบ ช่วยกัน ส่งของให้ท่านก็ขอเรียกไหว้อีกทีหนึ่งนะทุกคนนะไม่
ใช่ ใช่
ขอ confirm นะ ท่านขอบคุณมากครับท่านขอลาท่านนะครับท่าน
ขอลานะคะท่าน
เดินทางกลับกันปลอดภัย ข้าก็จะเข้าสมาธิของข้าต่อ
ได้ครับท่านขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้
เก็บไว้ก่อนตอนนี้นะ
เก็บไว้ก่อน ขอบคุณค่ะ
พี่ผมได้ของแล้วก่อนนะ
เดี๋ยวเราขอบคุณ
ยังไงก็
ก่อนนะคะ
เราขอเดินทางเพื่อไม่รบกวนท่านนะให้ท่านนั่งสมาธิไปก่อน ไป